สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูเทพเดวิดออนสตีนนะครับออกมาย้ำจุดยืนลิเวอร์พูลว่ายังไงก็มีการทุ่มหนักในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะเมินล่าจูดก็ตามนะครับทิศทางซัมเมอร์นี้เป็นยังไงออนสตีนก็พูดให้ฟังด้วยติอาโก้นะครับปล่อยฟรีมีข่าวแบบนั้นติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับลูกอม My Chewy ลูกอมเคี้ยวหนึบตรา My Chewy ไม่ว่าเรื่องอะไรจะขมเคี้ยวนมดีกว่ามาเปลี่ยนเรื่องขมด้วยลูกอมนม My Chewy หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ท็อป บิ๊กซี และห้างชั้นนำหรือสนใจสั่งซื้อผ่าน Shopee Lazada ออนไลน์นะครับของ Perry Marketing หรือไปติดตามได้ที่เพจ My Chewy ลูกอมซองขาวนั่นเองนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะรวมไปถึงรถยนต์ Suzuki นะครับ Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมกับดีไซน์โดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันเสริมเอกลักษณ์นะครับชุดแต่งบริเวณคอนโซลแผงลายประตูเป็นเคฟล่ามาพร้อมกับจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วทั้งระบบความปลอดภัยระบบการขับขี่ครบเครื่องนะครับพบกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th นะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมาไม่ขับนะครับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะฮะมาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับก็มาดูกันที่อย่างแรกอันนี้ย้ำแค่ย้ำไม่เฉยนะคืนนี้ <laughs> ตีสองนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนที่บ้านลีดยูไนเต็ดนะครับเอแลนโรดนะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะก็ตีสองเตะแล้วก็หลังจบเกมก็คงได้เจอกันนะครับก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับอ่ะส่วนเรื่อง preview เนาะจริงๆเนี่ยเนื้อหา preview ของข่าวเมื่อวันที่สิบหกเนี่ยมีเนื้อหา preview ที่ค่อนข้างครบแล้วล่ะไปดูย้อนของข่าวเมื่อวันที่สิบหกได้วันนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวอันนี้ก่อนเลยหลายคนถามผมกันเข้ามาเยอะมากว่าอ่าอ่าซัมเมอร์นี้ตลาดซื้อขายเปิดเมื่อไหร่นะฮะผมก็พยายามไปหามาอันเนี้ยเป็นข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ เก้าสิบ มิลนะฮะของต่างประเทศนะฮะเขาก็บอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะเปิดถ้าดูจากปีที่แล้วนะเขายังไม่มีการบอกแน่ชัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในของซัมเมอร์นี้แต่ถ้าเราดูจากของปีที่แล้วมันจะอยู่ช่วงราวๆเนี่ยวันที่สิบมิถุนายนดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าไม่เกินสองสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนเช่นภายในวันที่สิบห้าอาจจะวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าตลาดพรีเมียร์ลีกน่าจะเปิดอ่าในขณะที่ลีกอื่นก็จะประมาณมิถุนากรกฎาคมแถวๆนี้แหละใกล้ๆกันแบบจะห่างกันไม่เยอะอ่ะอันนี้ให้ดูตัวอย่างของปีที่แล้วนะฮะสองพันยี่สิบสองแต่เขาก็บอกเนี่ยว่าสองพันยี่สิบสามมันก็จะเปิดประมาณนั้นแต่ทีนี้ผมต้องอธิบายเพื่อนๆฟังก่อนว่า ไอ้คำว่าตลาดเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ย มันคือเปิดให้ลงทะเบียน แล้วก็แบบเปิดตัวได้ใช้ใช้งานได้เป็นทางการอะไรประมาณนั้นแต่เราเห็นหลายเคสแล้วที่มีการเซ็นกันล่วงหน้าได้ บางเคส บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยชอบจังเลยอย่างเช่นคอลาร์ดไลเมอร์เนี่ยเซ็นล่วงหน้าตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วก็สมมุติมีการประกาศแล้วก็คือได้เหมือนกันแต่แค่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนแบบอย่างเป็นทางการต้องรอตลาดเปิดแล้วก็ลงทะเบียน คือเอาง่ายคำว่าตลาดเปิดอย่างเป็นทางการคือการลงทะเบียนได้อย่างเป็นทางการแต่จริงๆสามารถเซ็นล่วงหน้าได้เช่นกรณีของลิเวอร์พูลผมยกตัวอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ ประมาณปลายเดือนพฤษภาก็ได้ตัวแล้ว จำได้ไหม หรืออย่างเคสของฟาบินโญเราแพ้นัดชิงแชมเปี้ยนลีกเสร็จปุ๊บเราเซ็นฟาบินโญในวันสองวันถัดไป แต่ก็คือรอลงทะเบียนจริงๆก็ต้องรอตลาดเปิดแต่จริงๆคือเป็นนักเตะเราแล้วอารมณ์ประมาณนั้นดังนั้นไอ้พวกเคสนี้ ในซัมเมอร์นี้ใครก็ตามที่เราไปคุยเจรจาถ้าเราตกลงได้แล้วเราประกาศไปก่อนเลยได้ อ่าหรือเราตกลงเบื้องหลังให้เสร็จแล้วรอประกาศวันที่หนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้ รอประกาศวันที่ อ่ามันมันทางการแล้วจริงๆก็ได้แต่เบื้องหลังเราทำให้มันเสร็จสิ้นไปเลยก่อนก็ได้ ให้เข้าใจตรงนี้นะครับ อย่าไปยึดติดกับคำว่า อ่าต้องรอตลาดเปิดถึงจะแบบได้ตัวอย่างเดียวจริงๆงานตลาดซื้อขายเนี่ย พฤษภาคมก็สามารถเซ็นล่วงหน้าได้แล้วนะครับถ้าเราตกลงกับนักเตะ ที่เราต้องการได้นะฮะทีนี้เรื่องราวของติอาโก้คันทาร่าเนี่ยมันก็มีข่าวนะครับตอนแรกผมเห็นจาก โฟร์โฟร์ทู นะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมปล่อยติอาโก้หมดสัญญา ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับไม่ใช่ซัมเมอร์นี้นะ เพราะว่าซัมเมอร์นี้ยังเหลือสัญญาอีกปีนึงอ่าแต่ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอีกหนึ่งปีเนี่ยพร้อมปล่อยฟรีทีนี้พออ่านไปอ่านมาครับ <coughs> เจอว่าต้นทางมาจากเดอะมิลเลอร์ อ่ะคลิกเข้าไป ก็เป็นเหมือนกับการวิเคราะห์นะฮะจากมาร์คโจนว่าเอ๊ะ สิบสามนักเตะเหล่านี้ใครจะเก็บใครจะปล่อยอะไรแบบนี้พอมาถึงตรงเตียโก้เนี่ยเขาบอกว่าก็อาจจะแบบเก็บไว้ แล้วก็ปล่อยฟรีหลังจบสัญญาปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็เป็นไปได้ครับด้วยอายุอานามของเตียโก้ด้วยค่านงค่าเหนื่อย ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีบทเรียนแล้วล่ะกับการเก็บนักเตะอายุเยอะไว้เยอะๆจัดเนี่ย <coughs> ผมว่าเตียโก้น่าจะถูกใช้จนหมดสัญญาคือเขายังเป็นนักเตะระดับโลกอยู่เพียงแค่ว่าแต่ปล่อยจนหมดสัญญาแล้วกันอายุเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องไปฝืนใช้ให้นานจนเกินไป ประมาณนั้น เราก็อาจจะได้เห็นเตียโก้เล่นในซีซั่นหน้าเป็นซีซั่นสุดท้ายก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้มากันที่เดวิดออนสตีนนะฮะ เดวิดออนสตีนก็เป็น นักข่าวตัวเทพนะต้องบอกแบบนี้เป็นคนแรกๆที่ย้ำแล้วก็ บอกว่าเอ้ยเป็นเป็นไปได้ยากมากที่ลิเวอร์พูลจะไปซื้อจูดเบลลิงแฮมเพราะว่า นักเตะค่าตัวแพงมากจำได้ไหมแล้วสุดท้ายผลออกมาแบบนั้นจริงๆก็ต้องกลับมาให้เครดิตครับเดวิดออนสตีนซึ่งเมื่อวานนี้ครับเดวิดออนสตีนก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศสหรัฐนะครับอย่าง เอ็น บี ซี นะครับ เอ็น บี ซี Sports Soccer นะ โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนี่แหละเพราะว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนว่าทิศทางเป็นยังไงหลังจากนี้นักเตะที่เป็นข่าวมีใครที่เป็นไปได้บ้างอะไรแบบนี้นะฮะ มาฟังจากปากของเดวิดออนสตีนกัน ซึ่งเดวิดออนสตีนนะครับเขาก็บอกนะครับว่า อ่ะอย่างแรก เขาบอกว่า ขุมกำลังในการทำงานของคล็อป ตอนนี้คล็อปมีพลังงานเพิ่มขึ้นแล้ว นับตั้งแต่ได้ไมค์กอร์ดอนนะครับประธานบริหารกลับมาช่วยดูแลสโมสรหลังจากก่อนอันนี้ไมค์กอร์ดอนปลีกตัว ออกไปทำงานเรื่องเกี่ยวกับการหาผู้มาร่วมลงทุนอยู่นานเลยแล้วก็กลับมาแล้ว ร่วมผนึกกำลังกับเดฟฟอโรแล้วก็แบร์รี่ฮันเตอร์นะครับหัวหน้าทีมงานซื้อขายแล้วก็หัวหน้า scout นะครับสองคนนี้ผนึกกำลังกันทำให้คล็อปตอนนี้ เอาละทำงานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยละมีลูกมือมีหัวหน้ามีลูกน้องที่แบบเออทำงานร่วมกันได้ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้น เอฟ เอส จี ครับ <coughs> กำลังมองหาผู้มาร่วมลงทุนด้วยเขาอัปเดตได้ฟัง ยังยังไม่ใช่ว่าเนี่ยเมื่อวานนี้มีคนคอมเมนต์มาเพียบเลยว่า เอฟ เอส จี ก็คงขายหุ้นขายอะไรไม่ได้แล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งตัดสินตอนเมษายน นะ ออนสตีนบอกว่ากำลังคุยอยู่กำลังมองหาอยู่เพื่อที่จะต้องการเอามาช่วยเจอร์เก้นคล็อปในการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ นะครับ ในท้ายที่สุดนะออนสตีนบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าซัมเมอร์นี้ จำเป็นจะต้องเสริม หลายคนและก็หลายตำแหน่ง อ่าคือไม่ใช่ว่าเสริมตัวเดียวแล้วจบมันไม่ใช่แบบนั้นไงทำให้สุดท้ายแล้วเขากลับมาคิดว่าการทุ่มหนักให้กับเบลลิงแฮมเพียงแค่คนเดียว มันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ลิเวอร์พูลเลยกลับมาเปลี่ยนใหม่อ่าดังนั้น ในเมื่อมันต้องแบบแก้หลายจุดเราไม่ซื้อจูดแต่เราเอาเงินตรงนั้นไปแก้หลายจุดที่เราต้องแก้ดีกว่านั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลมีการตัดสินใจร่วมกัน ในหลังบ้านนะครับ นะ ซึ่งณตรงนี้เดวิดออนสตีนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคำพูดตรงนี้อ่าในในคำพูดนี้เขาแกะมาให้ละ นะ เขาบอกว่า and I do คือเมื่อกี้ผมพูดในในส่วนเหล่านั้นไปแล้วแต่ให้ดูท่อนนี้ and I do think they will spend heavily เนี่ย พวกเขาจะทุ่มหนักผมเชื่อว่าผมคิดว่าพวกเขาจะทุ่มหนักแน่ เพราะพวกเขายังไงก็ต้องทุ่มด้วยเหตุผลที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วเราก็จะเห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายต่อหลายคน นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ ออนซินก็บอกว่ามันเข้าใจได้ นะทีนี้พูดถึงเป้าหมายแล้วใครบ้างออนสตินก็บอกว่า เมสันเมาท์แม็กอลิสเตอร์พวกนี้อ่าก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ลิเวอร์พูลก็คุยอยู่ชอบอยู่จริงๆ ในขณะเดียวกัน เมื่อเร็วๆนี้เพิ่งมีข่าวว่า จากในในสหราชอาณาจักรนะครับหรือว่าในอังกฤษเนี่ยรายงานว่า ไลอันกาเวนแบชของบาเยิร์นเนี่ย ลิเวอร์พูลมีการนัดพบตัวแทนคุยตัวแทนของนักเตะ ซึ่งจากที่ผมทราบแหล่งข่าวของผมมา that is correct ถูกต้อง นะดังนั้นออนสตีนก็เหมือนจะ confirm แหละว่าในไลน์ของไลอันกาวันแบช อ่า confirm ว่ามีการพูดคุยกับตัวแทนนักเตะจริงๆดังนั้นสามชื่อนี้ที่ออนสตีนเสนอชื่อมาเมาส์แม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไลอันกาวันแบชสามคนนี้เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่เป็นชื่อที่ออนสตีนเขาย้ำว่าอ่าเป็นเป้าหมายจริงๆแต่ กลับไปคำที่ว่าลิเวอร์พูลเป็นข่าวกับอีกหลายๆคนเลยเราอย่าไปยึดติดแค่ว่ามีสามคนนี้ มันยังมีอีกหลายคนหรือให้ย้อนกลับไปที่คำพูดของคล็อปก็ได้ครับเพื่อนๆที่เขาบอกว่าเราน่าจะมีข่าวกับสิบสองนักเตะมั้งสิบสองมิดฟิลด์มั้งซึ่งผมหวังว่าจะได้สัก some ก็คือได้สักสักจำนวนหนึ่งจากในนั้น นั่นแปลว่า เรามีเป้าหมาย หลายคนแต่สุดท้ายเราต้องจิ้มเราต้องเลือกและต้องคุยเอามาให้ได้สัก สองถึงสาม คนที่เป็นมิดฟิลด์นี่ยังไม่รวมตำแหน่งอื่นนะฮะ ส่วนในรายของไลอันกาเวนแบชนะครับแน่นอนว่ามีหลายคนอาจจะมีอาการรู้สึกต่อต้าน ว่าโอ้โหเป็นสำรองที่บาเยิร์นบางคนก็บอกว่าได้ไปดู ไลอันกาเวนแบชเล่น แล้วแบบโอ้โหไม่ได้เลยไม่มีความมั่นใจนู่นนี่นั่นไม่ดีอ่ะผมเข้าใจ แล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่แปลกเพราะอะไร นักเตะที่มัน เป็นสำรองนานๆความมั่นใจมัน drop ต่ำทุกคนแหละฮะ อ่าแล้วเขาเพิ่งอายุยี่สิบปี คือเนี่ยอ่ะอย่างผมจะยกตัวอย่างความเห็นจากสองเพจลิเวอร์พูลดังของในเมืองนอกนะครับของ Twitter นะ ลิเวอร์พูลโฟโต้ครับบอกว่าเนี่ยบาง คือเขาอยู่บาเยิร์นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นบางคนอาจจะไปดูนัดที่เขาได้เล่นแต่แบบเขาได้ลงสำรอง เกือบทุกนัดเลยได้ลงตัวจริงแค่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นัดที่เหลือสำรองล้วนเลย ในในบุนเดสลีกาเนี่ย นะแล้วเราลองย้อนกลับไปการที่บางคนไม่ work กับอีกที่หนึ่งไม่ได้ลงเล่นกับอีกที่หนึ่งไม่ได้แปลเสมอไปว่าคนคนนั้นเป็นนักเตะที่แย่เช่นเควินเดอร์บอยโมฮัมเหม็ดซาร่าย้ายมาเชลซีเดอร์บอยกับซาร่าไม่ได้รับโอกาสที่เชลซี ย้ายไปยืมตัวทีมอื่นและสุดท้ายก็ย้ายไปที่อื่นและไปแจ้งเกิดกับที่อื่นก็ได้ เช่นกันกับกาเวนแบต ถามว่า กาเวนแบตมันจะไปแย่งโกเลสกากับคิมมิดได้ยังไงใช่ไหมฮะ ดังนั้นอันนี้อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน มันไม่ใช่ทุกเคสที่จะเป็นแบบนั้นเสมอไปอ่าหรืออย่าง ดี แอนฟิลด์ Talk ก็บอกว่าอย่าลืมว่ากาเวนแบตเพิ่งอายุยี่สิบปี นะแล้วอย่าลืมว่ามิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะมันดีแค่ไหนแบบแต่ละตัว นะฮะดังนั้นต้องให้เวลาเขาในการก่อนจะไปแตะแต่เขาเป็นนักเตะที่ มีพรสวรรค์ละเพราะว่าตอนอยู่กับ อาแจ็กซ์เนี่ยเป็นตัวเทพเลยของอาแจ็กซ์นึกภาพออกไหมก่อนจะย้ายไปแล้วไปนั่งอ่ะทีเนี้ย เขาก็ย้ำคำสุดท้าย just need the right team and manager ถ้าเขาเจอทีมที่ถูกต้องและเจอผู้จัดการทีมที่ถูกต้องพร้อมใช้งานเขาเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนละคนอาจจะกลับไปเป็นร่างอาแจ็กซ์อีกทีครั้งอีกครั้งก็ได้ อันเนี้ยก็ฝากไว้ให้ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินอะไรแค่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บลองคิดในหลายๆมุมนะฮะทีนี้เนี่ยมากันที่โรมาโน่กันบ้างนะครับโรมาโน่เขียนในในคอลัมน์ ฟาบริซิโอโรมาโน่ Daily Briefing นะฮะของ Caught Offside นะครับเว็บไซต์ Caught Offside อ่ะมาดูในส่วนของลิเวอร์พูลกัน อ่า กราเวนแบร์กเนี่ยโรมาโน่ก็ confirm นะครับว่าเป็นหนึ่งในชื่อที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบ one of many names นะฮะหลักแสดงว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ชอบคนเดียว names เติม s นะฮะ ชอบหลายคนแต่ไอคนนี้เป็นหนึ่งในนั้น อ่าอย่าเพิ่งโรมาโน่บอกว่าอย่าเพิ่งไปไปไปล็อกว่านี่คือคนเดียวแน่ๆยังมีอีกหลายคนที่ลิเวอร์พูลสนใจมากๆแล้วก็ ในส่วนของบาเยิร์นแน่นอนต้องการเก็บนักเตะเอาไว้แต่ตัวนักเตะจะต้องตัดสินใจว่าตัวเขาอยากย้ายไหมและเขาจะต้องไปบอกทูเคิลกับบอร์ดใน โรมาโน่บอกว่าพฤษภาคมนี้หรือไม่ก็มิถุนายนนักเตะจะต้องตัดสินใจว่าอยากอยู่ต่ออยากสู้ต่อหรือจะย้ายเพื่อหาโอกาสลงเล่นนักเตะจะต้องเป็นคนตัดสินใจ อืม ประมาณนั้นฮะ ส่วนในชื่อของมาเทอุสนูเนสเนี่ยเขาบอกอันแน่นอนเป็นหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมอนิเตอร์อยู่จับตาดูอยู่ก็จริงนะฮะ แต่อย่างที่คล็อปพูดว่าคล็อปน่าจะเล็งผู้เล่นไว้ประมาณอย่างต่ำเนี่ยสิบสองคนที่คล็อปพูดไว้เหมือนกับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เลย แต่นูเนสเนี่ย no longer priority target นะครับให้ให้ดูคำนี้ให้ดี นูเนส no longer priority target ไม่ใช่เป้าหมายหลักแล้วเป็นเป้าหมายรองรองรองลงมาเลยนะครับเป็นแค่หนึ่งคนที่จับตาดูฟอร์มเท่านั้นณตอนนี้เหมือนลดความสนใจซึ่งก็สอดคล้องกับที่รายงานผมเคยรายงานมาให้ทราบสักประมาณร่วมๆเดือนแล้ว แต่โรมาโน่ก็ย้ำให้ฟังอีกทีว่า ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเราแล้วสำหรับมาเทอุสนูเนส แสดงว่าเราต้องการคนที่ดีกว่ามาเทอุสนูเนส อ่าทีนี้โรมาโน่ยังมีพูดไว้หลายช่องทางมากๆมีใน YouTube อีกครับนี่ นะใน YouTube ตอนล่าสุดนะครับเรื่องแม็กอลิสเตอร์นะ อ่ะ มีอยู่นี่ นะครับ โรมาโน่บอกว่าในส่วนของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยลิเวอร์พูลครับ จะมีการติดต่อ ไปยังตัวแทนของแม็กอลิสเตอร์นะครับเพื่อเสนอโปรเจกต์ให้กับแม็กอลิสเตอร์ได้ทราบแน่นอน มีแผนแล้วเดี๋ยวจะต้องไปคุยแล้วจะเสนอแล้วว่าอ่ะโปรเจกต์ของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าเป็นอย่างนี้เราจะให้คุณเป็นตัวจริงอย่างนี้เราจะสร้างทีมโดยมีคุณเป็นนู่นนี่นั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องนำเสนอให้กับตัวนักเตะได้พิจารณา อ่าแม็กอลิสเตอร์ is on player อ่า is a player on Liverpool list อยู่ใน list ลิเวอร์พูลแน่นอนอ่าแล้วโรมาโน่ไม่ได้บอกด้วยนะว่า ไม่ใช่เป้าหมายหลักแล้วโรมาโน่ไม่ได้พูดตรงนั้นแต่เราพอจะอนุมานได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายหลักแล้วก็โรมาโน่ก็เสริมตรงที่ว่าตัวนักเตะย้ายออกจากทีมแน่ซัมเมอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของไบรตัน นักเตะต้องการย้ายโดยเร็วด้วย ไม่อยากไปย้ายเดือนสิงหาคมก่อนตลาดปิดอะไรแบบนั้นอยากจะย้ายตั้งแต่ ต้นต้นตลาดเลยมิถุนากรกฎาขอย้ายเร็วเลยให้มันจบสิ้น นี่คือทิศทางจากนักเตะนะครับซึ่งโรมาโน่น่าจะมีแหล่งข่าวที่จากคนใกล้ชิดของตัวนักเตะรวมไปถึงคนใกล้ชิดของสโมสรนั้นๆด้วยนะฮะ จากโรมาโน่นะครับอ่ะยังมีข่าวอื่นๆมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยไม่ให้เลือกหลักในหน้ากรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมีสามสาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับรวมไปถึงพื้น Smart Mat พื้น SPC Smart Mat นะครับวัสดุเกรด Virgin นะครับ สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับตาม Home Pro กรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปีนะครับกันปลวกกันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วย นี่สำหรับพื้น Smart Mat นะครับ อ่ะเรื่องราวของชูอาเมนี่เนี่ยเมื่อสักสัปดาห์ก่อนไม่เกินนี้ไม่กี่วันเนี่ยแหละนะฮะ ที่ผมเอาเดวิดแมดด็อกมารายงานให้ฟังนะครับแมดด็อกก็บอกนะครับว่า ชูอาเมนี่ ถ้าเกิดมาดริดพร้อมขายลิเวอร์พูลอาจจะกลับไปคุยเพราะว่าเป็นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลชอบมาก แต่ล่าสุดนะครับอาร์สสื่อในประเทศสเปนนะครับก็ confirm ว่ามาดริดแม้ว่าจะ เรื่องอนาคตของชูอาเมนี่อาจจะแบบเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ก็ตามแต่ล่าสุดจากที่ข้อมูลที่เขาทราบมาอาร์ตบอกว่าสื่อสเปนบอกว่าชูอาเมนี่ มาดริดไม่ขาย ยังมีอนาคตอยู่ยังพร้อมแบบเป็นนักเตะที่ซื้อมามูลค่าแพงอ่ะเออแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงในเวลานี้แต่ก็พร้อมที่จะ ให้โอกาสต่อในซีซั่นหน้าแล้วก็ไม่คิดขายงั้นผมว่าเก็บชูอาเมนี่ผมว่าเราอย่าไปหวังเลยนะฮะมาดริดเขาซื้อมาไม่น่ารีบปล่อยเร็วหรอกนะน่าจะให้โอกาสอีกสักหน่อย นะครับส่วนคอนเนอร์กาลาเกอร์นะฮะมีข่าวนะครับจากดีนโจนส์นะครับ นักข่าวของ Give Me Sport นะครับก็บอกว่าเขาไปทราบข้อมูลมาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือตัวนักเตะเนี่ยแม้ว่าจะเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลก็ตามแต่ตัวนักเตะไม่อยากย้ายออกจากลอนดอน นะ ด้วยเหตุผลเรื่องของ Family Comfort ความสะดวกสบายของครอบครัวครอบครัวของกาลาเกอร์อยากอยู่ใน ในเมืองหลวงลอนดอนต่อมากกว่า อ่า อันนี้คือในตัวของของนักเตะนะถ้าเลือกได้นักเตะอยากอยู่ในลอนดอนมากกว่าก็คือใจไม่ได้อยากมาลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นักนะเบื้องต้นแต่อะไรมันก็เปลี่ยนได้ถ้าลิเวอร์พูลสมมติสมมติถ้าลิเวอร์พูลเอาจริงๆแล้วก็เข้าไปกล่อม แต่ผมก็ต้องย้ำกลับมาที่แหล่งข่าวจากนีลโจนส์ นะ ดีนโจนแบบบอกแบบนั้น ดีนโจนคือนักข่าวสายกลางของ Give Me Sport แต่นีลโจนส์คือนักข่าวสายหงส์ของ Goal dot com บอกว่า กาลาเกอร์เนี่ย เป็นแค่เป้าหมายรองๆของลิเวอร์พูลเท่านั้นไม่ใช่เป้าหมายหลัก ไม่ใช่เป้าหมายอันดับต้นๆอ่ะเป็นเป้าหมายอันดับหลังๆ ประมาณนั้นนะฮะ อาจจะเอาก็ได้แต่คือมันไม่ใช่ คือถ้าจะเซ็นตัวบิ๊กอ่ะจะเซ็นตัวบิ๊กก่อนแล้วกาลาเกอร์อาจจะเป็นตัวรองๆลงมาอะไรแบบนี้ให้นึกภาพแบบนั้นอย่าง อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เมสันเมาส์เนี่ยผมว่านี่น่าจะเป็นเป้าหมายแบบตัวตัวใหญ่ อ่าแต่อย่าง กาลาเกอร์เนี่ยเป็นเป้าหมายตัวเล็กให้นึกแบบนี้นะส่วนเรื่องราวของมาเน่นะครับล่าสุดนะครับฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนะครับสายข่าว tier หนึ่งนะครับของเยอรมันของสกายสปอร์ตเยอรมนีนะครับแพทเทนเบิร์กบอกว่าจากสิ่งที่ผมได้รับทราบข้อมูลมาล่าสุดบาเยิร์นจะทำพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อ ขายมาเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในแง่ของกีฬาแล้วโทมัสทูเคิลเองมุมมองด้านกีฬาแล้วทูเคิลก็ไม่ได้มองว่ามาเน่อยู่ในแผนการทำทีมเพราะว่ามาเน่ก็ไม่ได้มองว่าเข้ากับระบบอันนั้นคืออย่างแรก แล้วจากข้อมูลของผมเนี่ย จากภายในเองเขาก็ วิกฤตแล้วแบบเพื่อนร่วมทีมก็ไม่เอาแล้วแบบไปต่อยกันไปต่อยซาเน่นะไม่ชอบนะฮะ อ่า ซึ่ง ใน มุมของบาเยิร์นวงในเขาเชื่อว่าการเซ็นมาเน่คือการเซ็นที่ผิดพลาด ในเมื่อช่วงซัมเมอร์บวกกับค่าเหนื่อยปีละยี่สิบล้านยูโรเนี่ยเฉลี่ยแล้ว สองถึงสาม แสนเนี่ยนะค่าเหนื่อย สองถึงสาม แสนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆเมื่อเทียบกับผลงาน นะครับ เขามองว่าเป็นการเซ็นที่แบบไม่ได้เลย <laughs> นะครับ <laughs> นั่นแหละครับแต่คอริมอร์ฮะสแตนคอริมอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลครับก็บอกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดบาเยิร์นขายถูกๆน่าเอากลับมานะ ตัวนักเตะเนี่ย still had plenty to offer ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถแบบมอบให้กับลิเวอร์พูลได้มากมายเลยอะไรแบบเนี้ยนะ เออแบบเนี้ยอ่าฟิมิโน่ย้ายออกไปถ้าได้มาเน่กลับมาในราคาถูกก็น่าเอา อ่านูนเยสเล่นตรงหน้าเป้าได้ มาเน่ซาร่าเล่นปีกสองข้างได้ดีอาร์ตกักโปโชต้าก็โอ้โหสามารถเล่นเป็น backup ได้หมดอะไรก็แบบนี้เขาบอกว่ามาเน่ยังเจ๋งอยู่ ถ้าเกิดเขาถูกขายด้วยเหตุผลที่ไปต่อยซาเน่ก็เฮ้ยผู้ควรไม่เอามานะ เออก็นานาจิตตังบางคน ก็อยากจะได้มาเน่กลับมาแต่บางคนก็ไม่อยากได้มาเน่กลับมาก็แล้วแต่ความเห็นเนาะแต่ถ้าถามโค้ชแอค ผมคิดว่าเราต้องก้าวข้ามผ่านมาเน่ได้แล้วสามสิบกว่าแล้ว มีแต่จะทรุดแล้วก็ทรุดลงเรื่อยๆนะ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ความห่วงใยจาก Suzuki นะครับเมาไม่ขับนะครับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนช่องโคตรแอ็คอีกหนึ่งช่องทางสามารถสมัครสมาชิกได้วันนี้หมดเวลานะครับนี่สมัครสมาชิกก็กดทางนี้ได้เลยนะ หมดเวลาครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ